Show you how, show you how, show you how to love, baby.
เอาละฮะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผมกลับมาสู่ Stardew Valley นะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ 9 นะครับโอเคนะครับผมวันนี้วันดีนะครับท้องฟ้าแจ่มใสนะครับผมแล้วก็โอ้โหผลผลิตนะครับผมเติบโตเป็นที่เรียบร้อยฮะแม่วันนี้รวยครับเพื่อนๆโอเคเก็บสิครับเก็บเลยเก็บให้หมดนะฮะ เฮงเฮงเฮงครับวันนี้ เฮงนะฮะแม่ ตกดึกวันนี้เอ้า ไอ้เหี้ยแม่งทุบเฉย โอ้มันหายไหมนะโอ้ยได้ potato มาด้วยนะครับผมโหแต่ผมไปทุบอันนึงอะครับเพื่อนๆโอ้ร้องเลยไม่รวยเลย <laughs> ไม่เป็นไรนะครับโอเคแล้วก็เก็บของนะครับวันนี้ภารกิจของเราเหรอครับจะทำอะไรกันดีวันนี้นะครับผมเก็บ energy ไว้นะครับผม ใช่ไหมต้องเก็บดินะครับผมแล้วก็มีดอกไม้ใช่ไหมมี earth <coughs> มี earth ไอ้นี่ด้วยนะครับผม earth อะไรวะ earth crystal นะครับ แล้วก็เอามาไว้นี่นะครับแล้วก็ขายซะนะครับผมลืมขายได้ไงวะเนี่ยโอเคฮะอันนี้ของกินวันนี้เราจะไปลงเหมืองกันดีกว่า เนี่ยฮะธงถ่านเนี่ยขายไปเถอะ copper ขายไปไม่ต้องเก็บไว้หรอกนะครับอันนี้เอาไปทุบดีไหมอะ เอาไปทุบดีหรือเปล่าทุบทุบนั่นแหละนะโอเคตอนนี้ก็เป็นเวลา 7 โมงฮะรีบไปดีกว่าเดี๋ยวเก็บของที่ไม่จำเป็นก่อนนะครับความจริงแม่งก็จำเป็นเกือบหมดเอ้ยเดี๋ยวหินนี่เก็บไปก่อนดีกว่านะครับ เก็บไปนะครับโป๊ะโอเค เรียบร้อยช่องเราจะได้เอ้ยไม้ก็เก็บไม้ก็เก็บนะครับผมไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเหมือนกันโอเคเราจะเอาเฉพาะของที่เราจำเป็นต้องใช้จริงๆฮะ บัวรดน้ำก็เก็บนะ <laughs> บัวรดน้ำก็เก็บนะครับพรุ่งนี้ค่อยปลูกต้นไม้เพราะวันนี้ยังไม่มีตังค์นะครับผมโอเค และตังค่าเปิดหินเนี่ยเฮียนี่ก็50 บาทนะครับเพื่อนๆนะฮะแหมคิดดูว่าตังกูจะเหลือ1 บาทนะครับ <laughs> ไอ้เหี้ย อะไรมันจะขนาดนั้นนะเพื่อนๆโอเคครับป่ะอ้าวปีแอร์มี quest ครับเราลองมาอ่านอุ้ย ลองมาอ่านนะฮะ อ่านนะครับผม ฉันต้องการจะให้โจจ้าโคล่ากับวัวของฉันเพื่อที่จะเร่งนมของมันเหรอครับ อ๋อถ้าคุณสามารถหามันได้นี่ก็จะดีมากเลยนะครับมาลีนหรือเปล่าเนี่ยครับผมซึ่งเราจะได้อะไรตอบแทนเอ่ย75 บาทเหรอฮะ อ๋อน่าสนใจนะครับ75 บาทนะฮะแม่อุ้ยเสียงใครเหรอครับ โอ้ออกมาอีกแล้วคนนี้อีกแล้วยืนหน้าบ้านอีกแล้วตาม step นะครับนะพี่แกนี่ชอบยืนหน้าบ้านตลอดนะฮะ แต่ว่าถามว่ามีตังไหมนะครับผมซื้อโจจงโจจาโคล่าเนี่ยนะฮะต่อให้มันบาทเดียวเลยกูก็ตังหมดนะฮะเพราะว่ากูจะต้องมาเปิดหินอันนี้นะครับผมนะมาเอาของก่อนเว้ย เดี๋ยวมันจะเปิดมั้งมันน่าจะเปิด9 โมงฮะนั่นไงกูว่าแล้วนะครับผมส่วนใหญ่อะไรเนี่ยมันก็จะมักจะเปิด9 โมงตลอดนะฮะก็รอไป Yeah เข้ามาเย่เย่เย่ นะครับผมความจริงเขาชื่อคลินนะครับคนนี้คลินนะครับผมก็เลยเป็น blacksmith นะครับผมนะ นึกว่าฮอนนะครับผมอ้าวได้ copper มา3มานะนี่ขนาดกูเพิ่งขายมึงนะมึงยังมาอีกนะครับเอานี้ได้อะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรวะน่ะแกรนิตละครับ อาจจะเป็นแร่ธาตุนะครับผมขายได้20 ล้านอะไรอย่างงี้ นะแต่ไม่รู้ครับวันนี้รวยครับโอ้โหผม เขาเรียกอะไรอ่ะทำป่าทำอะไรเรียบร้อยอุ้ยใครเอ่ยจ๊ะเอ๋นะครับผมใครเนี่ย เซโลนะครับอ้าวคุณต้องการอะไรไปมึงเป็นเฮียอะไรอ่ะเฮ้ยทำไมกวนตีนอย่างเอายังจะหันมามองอีกนะฮะอ้าวเดี๋ยวถ้าไม่ติดว่ากูมาใหม่เนี่ยมึงโดนนะครับอ้าวเก็บดอกไม้ไปเผื่อเอาไปให้สาวนะครับผมนะ ตังค์ไม่มีฮะให้ดอกไม้นี่แหละให้ของธรรมชาติฮะ เก็บไป เราก็จะไปเหมืองนะครับผมตอนนี้เนี่ยเราจะเป็นสายลงเหมืองนะครับลง dungeon อะไรอย่างงี้ไงนะครับน่าจะสนุกอยู่แหละฮะเกมนี้นี่รู้สึกว่ามันแบบไอ้เหี้ยเล่นแล้วเพลินน่ะไม่รู้กูติดไปได้ยังไงเนี่ยเกมอย่างเงี้ยบางคนบอกว่าโหมันไม่เหมาะกับหน้ามึงเลยนะเกมอย่างเงี้ยนะครับอ้าวฤาษีมาชมวิวอีกแล้วฮะ แหมที่นี่นี่เหมือนถิ่นของเขาจริงๆฮะเขาอยู่นี่เขาสามารถเดินไปไหนมาไหนก็ได้ฮะเรานี่แบบเดินไปธรรมดาไม่ได้ต้องขึ้นลิฟต์ครับเป็นคนรักสบาย เนี่ยชั้น10ไง อ้าวชั้น10แล้วก็มีบันไดฮะไปชั้น11ดิครับจังหวะนี้รออะไรฮะ โอเคเรามาขุดกันดีกว่าเพราะกระเป๋าอัพมันแล้วนะครับผมอ้าวเจอ slime นะครับ slime slime เหรอ slime slime ฟาร์มนี่ไงนี่ไง อ้าวไอสัตว์โดดมามึงเดี๋ยวนี้มึง up skill โดดมามึงมาดิเอ้าไอ้เหี้ยแม่งมันโดดมาจากระยะไกลเลยว่ะมึงหาเรื่องเหรอหาเรื่องนี่ไงเขาเรียกตอนนี้จมมุมตอนนี้จมมุมเรียบร้อยฮะแตกไปเป็นที่เรียบร้อย กูว่ากูเลือกแร่ที่จะขุดดีกว่าวะเอาแบบว่าแดงๆแล้วค่อยขุดดีไหมมันอาจจะได้ของดีนะครับ ซึ่งก็ได้ stone มานะครับผมแหมประทับใจมากนะครับอุ้ยอุ้ยนี่ไงย่าโอ้มานี่อุ้ยโอ้ยโดดเหรอมึงไอสัตว์มึงโดดเหรอฮะนี่ไงนี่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 เรียบร้อยครับได้ slime มานะครับผมอุ้ยเสียงอุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรวะน่ะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยฟันมันได้ว้ายเอ้ยเฮ้ยเอ้ยไอสัตว์ไอเด็กนี่ไงเอาไปดิ นี่ไงเอาไปดิมึงมามึงมาเฮ้ยนี่ไง เฮ้ยอ๋อมันสามารถมาหลุมเดิมได้ด้วยนะนี่ไงกูจะลองจนมึงตายอ่ะ เอาดิ เรียบร้อยครับอุ้ยได้อะไร cherry bomb ฮะ ซึ่ง cherry bomb เนี่ยเขาบอกว่าสามารถเอาไปทำการระเบิดต้นไม้ได้นะครับผมสำหรับคนที่ขี้เกียจขุดขี้เกียจตัดต้นไม้นะครับผมแล้วก็จะได้ skill อะไรต่างๆครบถ้วนนะครับผมเหมือนเราได้ตัดเองจริงๆนะครับนะก็ถือว่าเป็นเทคนิค trick ดีๆที่มีคนทางบ้านแนะนำมานะครับผมความจริงไม่ใช่ทางบ้านหรอกครับผมไปดูในกลุ่มมานะครับนะ จะว่าเด็ดนะครับโอเคซึ่งผมได้เทคนิคการตกปลามาแล้วเว้ยคอยดูผมจะมาแชร์กันในคลิปนี้แหละดูซิว่ามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับนะเห็นเขาบอกว่าแรกๆนั่นก็บ่นอย่างกูนี่แหละเอ้ยมันตกปลายากเกินไปหรือเปล่านะครับแต่กูก็มันยากจริงๆแหละนะครับซึ่งจังหวะนี้เนี่ยอะไรเนี่ยมึงหินล้วนเลยเหรอฮะมันฟาร์มหินเลยครับอ้าวได้หินนี่มาอีกแล้ว โอเคเอาไปให้ blacksmith แกนะครับนะไปทุบแล้วก็อาจจะได้แบบว่าของดีๆนะครับแต่อย่าเพิ่งอ้าวเจอแล้วชั้น12ครับ say hello นะโอ้โหมึงเยอะจังแล้วพี่น้องเยอะจริงเลยเยอะจริงเลยมึงไอ้เหี้ยนี่โดดไม่ได้มันกากตัวเนี้ยกากนะครับผมอ้าวแล้วได้ sap มา sap มันอ่านว่า sap ป่าวะที่มันแปลว่ายางอะครับ ยางนี่ที่นี้นี่ไม่ใช่ยางพารานะครับนะเป็นยางจากต้นไม้อะไรอย่างนั้นนะครับโอเค เจอ copper อีกแล้วนะครับผมทุบ copper ไปเยอะๆนะโอเคเพราะว่ามันขายได้ตังค์นะครับผมมันแลดูเป็นแร่ครับไม่ใช่หินนะครับ วันนี้รวยอ้าวไปเลยครับ Energy ก็เหลือ1 ใน 3นะครับผมนะ กูกลัวไอ้ตัวเฮี้ยนั้นโผล่มามากเลยครับจังหวะเนี้ย เดี๋ยวไอ้เฮี้ยนี่แกอ๋อเนี่ยไอ้ตัวที่มันมีจุกข้างบนนี่มันสามารถโดดได้เว้ยแล้วเราต้องต้อนมันให้จนมุมเว้ยไอ้เฮี้ยเนี่ย เนี่ยแล้วอย่าให้มันโดดได้แล้วอย่าไปปล่อยให้มันอยู่แบบว่านิ่งๆนานๆนะมันจะโดดมาแล้วเราก็จะฟันมันเราจะเคาน์เตอร์ไม่ได้นะครับผม โอเคฮะตีไปเลยเย้โอ้โหเยอะจังเลยครับกูคงจะไปเล่นกับมึงอ่ะโอ้ยไอ้เฮี้ยนี่แกอุ้ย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 อย่ามายุ่งกับกูเลยเนาะ โอ้โหกูกลัวไปเลยอะนะครับผมแต่นี่มันชัดโอ้ยไอ้เหี้ยมึงอีกแล้วเหรอมึงอีกแล้วมึงอีกแล้วเหรอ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  มึงทำไมอะทำไมมึงมาข้างหลังเหรอกูก็ฟันดิอุ้ยนี่มันตีเราไม่ได้เหรอครับหรือยังไง เนี่ยเพจมันไม่โต้ตอบโต้เว้ยเว้ยอย่ามา มึงมาทำไมมาทำไมฮะ มาทำไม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 ไอ้เหี้ยนี่โดดมาอีกแล้วไอ้ติดสถานะพิษนี่มึงมาทำไมมาทำไมมาทำไมเอ้ย โอ้จะตายเลยครับเพื่อนๆครับโอ้ชีวิตกูย่ำแย่มากเลยฮะแหมมันลงดันเจียนแล้วจะตายเอาไอ้เหี้ยนี่แกเบดเมลเหรอมึงเบดเมลเหรอเบดเมลเหรอมาสิมาสิไอ้เหี้ยนี่โดดได้ด้วยวะเหี้ยไอ้เหี้ยมุดดินมาอีกแล้ว โอ้ยสัตว์เลยแม่งเริ่มโหดขึ้นแล้วนะฮะสำหรับ ถ้ำนะครับผมบอกเลยว่าแย่มากนะครับรู้สึกไม่ค่อยจะดีแล้วนะครับผมรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วนะครับมาแรกๆนี่ก็ยังพอจะเอ้ยเอาโหอะไรวะน่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะน่ะอันนี้อะไรอันนี้อุ้ยอันนี้มาเป็นตัวเลยครับอุ้ยตัวอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยบินได้ด้วยโอ้โหบินเร็วด้วยโอ้โหบินทะลุแบบด้วยสัตว์เฮ้ยนี่มึงโปรนี่ว่ะเฮ้ย โอ้โหพ่อมึงสองตัวตัวเดียวกูก็จะตายแล้วโอ้พ่อมึงอย่า เดี๋ยวแดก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 อุ้ยแดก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 ได้ไหมแดกได้ไหมสัตว์เอ้ยกูกินกินกิน เอาไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูขอกินได้ไหมกินกินนี่มึงไม่กินนะโอ้โหตายเลยอะ โอ้โหอะไรวะมึงบ้าปะเนี่ยโอ้โหอะไร rik อะไรสัตว์เอ้ย อ้าว rik ตื่น อ้าวเจอลุงเหรอครับลีนัทเหรอครับฉันเจอคุณเนี่ยข้างล่างของเหมืองนะโชคดีที่ว่า ฉันผ่านมาพอดีนะครับโอ้ นะครับระวังตัวด้วยนะครับครั้งต่อไปนะครับผมโอ้โหอะไรวะไอ้เหี้ยกูเหนื่อยเลยอ่ะ อะไรวะเนี่ยมันเขาเรียกอะไรนะ มันแบบว่าโดนหัวฉันแรงมากเลยนะครับ ฉันลืมไปทุกอย่างอะไรตั้งแต่ชั้น8อะไรสักอย่างครับ แล้วฉันก็หาของหายด้วยอ้าวชิบหายโอ้โห มึงไม่ใช่แค่ของหายธรรมดาครับ ของมึงหายเกือบหมดเลยนะครับนะอุ้ยแล้วเลือดกูก็จะหมดแล้วด้วยนะครับอ้าวไอ้เหี้ยอาหารกูหายหมดเลย <laughs> อาหารกูหายหมดเลยโอ้ไอ้เหี้ยมันแรงขโมยอาหารครับ โอ้อะไรวะ โอ้เพื่อนครับมึงคือมากันเยอะขนาดนั้นนี่มึงจะให้กูมึงมึงอยากฆ่ากูฆ่าไปเลยเนาะเนาะอย่างนั้นน่ะนะฮะโอ้โหลุงแกนี่คนดีนะครับเนี่ยแหมผมให้คิตตันดีไหมเนี่ยเขาจะคิดว่าเป็นของมีค่าไหมอ่ะ เนี่ยหือ โอ้นี่มันไม่ค่อยมีค่าเท่าไหร่สำหรับฉันนะครับโอ้มึงหยิงด้วยนะครับนะมึงอย่าหยิงงี้สิโหอุตส่าห์แบบว่าเป็นคนแบบว่ามาช่วยผมไว้อะโห งุดหงิดอ่ะโอเคกลับบ้านนะครับแหมโอ้โหเมื่อกี้นี่กุดหงิดเลยอ่ะเฮ้ย หลบมันไม่ใช่โลภอ่ะแต่คือมึงมาทีเดียวกัน3ตัวอย่างนั้นใครจะไปเล่นกับมึงอ่ะโอ้โหนะครับผมกูขายไปให้หมดเลยเนี่ยคงควอตอะไรเนี่ยมึงเอาไปให้หมดเนี่ยมึงอ่ะตู้เนี่ยรับบริจาคอะไรบริจาคอะไรแกนนิกเนี่ย copper เนี่ยขายไปหมด ถ่านเนี่ยมาทำเหี้ยอะไรขายไป ไม่ต้องแดกอะไรหรอกครับ โหแล้วคือกูทำงานไม่ได้ด้วยนะครับจังหวะนี้นะกูเดินชมรอบเมือง <laughs> ดูซิว่ามันจะมีอะไรทำไหม โอเค วันนี้เราจะทำอะไรดีครับเอาของไปให้สาวดีไหมอุ้ยไม่เอาดีกว่านะครับโอ้แต่ตังค์มี1 บาทนะครับไม่รู้จะไปทำอะไรเหมือนกัน ไม่รู้ว่าจะไปซื้ออะไรให้นะครับผมแล้วไม่รู้จะทำอะไรให้ด้วยนะครับนะ นี่ครับผมเรามาเข้า market กันดูดีกว่าว่าอาบิเกลนี่เขาอยู่ไหนนะครับเขาอาจจะอยู่แถวนี้ก็เป็นได้ อ้าวอยู่ข้างในนี่ไง โอ้ยยังไม่สนิทกันอีกเหรอมึงกูขอเข้าทางพ่อแล้วกันเนี่ย บางครั้งเนี่ยฉันได้ของใหม่ๆมานะครับ โอเค แล้วมึงไม่มาได้ล่ะมึงไม่เข้ามากูจะออกยังไงเนี่ยเฮ้ยงั้นกูอยู่บ้านมึงนะ จะได้เอ้ยอันนี้อะไรเอ่ย ไอ้อะไรก็ไม่รู้นะครับ cupboard แล้วฮะมันเต็มไปด้วยอะไรสักอย่างนะช่างมันเถอะนะครับแล้วมันเป็นอะไรไม่ออกมาเฮ้ยโอ้โหแบบยิงมากเลยอ่ะตอนนี้ก็เป็น1 ทุ่มโอ้โหเมื่อกี้กูเดินเล่น5 โมงอยู่เลยนะฮะ อ๋อทุ่มหนึ่งเขาก็คงแบบว่าพักผ่อน relax แล้วนะครับผมก็ควรจะกลับบ้านได้แล้วนะครับไม่ควรจะแบบว่าไปรบกวนเวลาส่วนตัวเขา นะผมโอเคผมจะมา saloon บ้างนะครับผมมาอย่างยาจกนะครับไม่มีตังค์สักแดงนะครับ มาคุยกับคนหน่อยสิฮัลโหลวิลลี่ เนี่ยครับฉันต้องการที่จะอบอุ่นร่างกายซะหน่อยนะครับอ๋อก่อนที่จะออกเดินทางนะครับมึงพูดประโยคเดิมกับที่กูเคยคุยกับมึงเลยนะครับนะ โอเค วันนี้นี่คว้าน้ำเหลวชัดๆเลยนะฮะเกือบจะคว้าลงศพไปนอนแล้วนะครับนะ โห กลับบ้านนะดูซิว่าวันนี้นี่นอนแล้วจะได้ตังค์เท่าไหร่นะครับถ้าตายแล้วเริ่มใหม่นี่กูเครียดเลยนะ กูเครียดจริงๆนะ นะฮะโอเคนอนได้แล้ว2 ทุ่มวันนี้นอนไวฮะอารมณ์ดีนะครับผมไม่มีอะไรทำแล้วนะครับป๊าบจ้าเอ๋ครับ Combat Level Up ครับบวก HP แล้วก็สามารถ craft แหวนได้นะครับโอ้โหยอดเยี่ยมนะฮะการตายของกูนี่มีประโยชน์นะครับ โอ้โหโอ้โห โอ้โหนี่กูขายได้600เลยเหรอ โอ้โห บอกเลยครับรวยนี่แหละเขาเรียกวันนี้รวยนะฮะโอ้โหเหมืองนี่กู600นี่มันไปเอามาจากไหนวะเนี่ย อันนี้ชิ้นละ150เหรอครับหรือยังไงวะเนี่ยอะไรวะน่าจะอย่างนั้นหรือเปล่าไม่รู้ช่างมันเถอะนะครับแต่กูรู้แหละตอนนี้กูได้ตังค์เป็นพันนะครับรวยสัตว์หมาเลยตอนนี้นี่ครับผมกูจะพลิกชีวิตกูเลยตอนนี้นะครับตังค์1,000เนี่ยดูซิว่าจะไปทำอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวกูจะเดี๋ยวอุ้ยจะไปทุบผีตัวเองเฉยเลยฮะ ตอนนี้มีอะไรที่กินได้มั้งเนี่ยกูจะลองมากินน่ะ แบบก็อุ๊ย อะไรเอ่ยครับมีหมามาด้วย say hello หน่อยสิ หวัดดีลิกหวัดดีครับ อ้าว นายเห็นหมาตรงนี้ไหมเห็นสิครับชัดเจนกูเห็นก่อนมึงจะพูดอีกนะครับ เห่าด้วยหมาในตัวใหญ่กว่ามึงอีกนะฮะ <laughs> หมาพันธุ์อะไรวะเนี่ย อ๋อฉันเห็นมันนั่งอยู่รอบๆฟาร์มเนี่ย โอเคแย่จังเลยนะครับ แล้วมึงเป็นที่อะไรต้องมาเดินบนเปียนแถวฟาร์มกูด้วยเนี่ย มันเหมือนว่ามันจะชอบที่นี่นะ อ๋อ โอเคฮะดีมากฮะโอเคกูต้องการครับหมาเนี่ยอะไรนะชื่อโยกิเหรอครับโยกินะตั้งชื่ออะไรดีอ่ะตั้งชื่อลักกี้แล้วกันนะครับหมาบ้านผมชื่อลักกี้นะครับผมลักกี้เขียนอย่างนี้ป่าวะเนี่ยลักกี้ลักกี้ใช่ไหมไปชื่อลักกี้ไปลักกี้ลูกพ่อนะฮะมา อ้าวดีมากลักกี้ น่าจะเป็นหมาที่ดีใช่ไหมใช่ครับอ๋อหาวตอบด้วยนะครับผมแหมหมาไปเรียนภาษาคนมานะครับบอกเลยว่าเด็ดแน่นอนเอาไปฝึกอ้าวหมาหาย ห <laughs> มาหาย นะครับไอ้นี่เก็บได้ยังเอ่ยแล้วหมากูอยู่ไหนแล้วฮะ เซโลหน่อยหมาไปไหนหมาไม่อยู่แล้วนะครับ หรืออาจจะอยู่ในบ้านไม่อยู่นะครับแล้วมึงไปไหนอ่ะไอ้ห่า วันนี้ทำอะไรดีครับ วันนี้จะไปขุดเหมืองเชื่อกูแล้วตอนกลางคืนมาครับเราจะซื้อของให้สาวเชื่อผมแน่นอนเอ็มชื่ออะไรนะอามิงเกลแน่นอนนะโอ้โหเรียกว่าสาวนี่มันดูแบบว่าผมเป็นคนไม่ดียังไงก็ไม่รู้อ่ะ นี่ครับผมซื้อจริงๆผมเล็งไว้แล้วล่ะคนนี้เพราะว่าผมมันสีเหมือนเรานะครับผมแล้วลง mod มาใหม่นี่หน้าตาดีกว่าเดิมเยอะเลยนะครับผมเลยแบบว่าแน่นอนนะครับ โอเค เช้าตรู่วันนี้อ้าวโอ้โหแล้วภารกิจอันเดิมมึงไม่อยู่แล้วอ่ะไออะไรนะที่ซื้ออะไรโคล่าอะไรครับคือวันนั้นเขาไม่มีตังค์เข้าใจว่ามึงไม่ understand เลยอ่ะ อันนี้ปิดเหรอครับเว้น day ปิดเหรอฮะอ้าวซวยดีครับไอ้ห่ากูจะซื้อเมล็ดวันนี้อ่ะ <laughs> เว้ยก็ไปหาของโอ้โหใน dungeon นี้ก็น่าจะรวยนะครับ แล้วเราก็จะมาโขกหินนะครับผมดูซิว่าวันนี้เราจะได้อะไรบ้างนะครับอ้าวเปิด9โมงเหรอโอ้โหเฮ้ย7โมงนะครับกูต้องโอ้โหกูต้องวิ่งรอเหรอครับโอ้โหนี่กูมาเช้าเกินใช่ไหม เพราะว่าผมไม่ได้ทำอะไรในฟาร์มอยู่แล้วเพราะว่าผมไม่มีเมล็ดอะไรไว้ปลูกอะไรอยู่แล้วฮะ โอเคครับผมอ้าวนี่ไงผมจะอยากตกปลาใช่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 ตกปลาฮะเอ้ยไม่เอาดีกว่าตกปลาค่อย part หน้าแล้วกันนะเพราะว่าโหกว่าจะวิ่งไปบ้านอีกแต่ว่าทันนะ มัวลังเลนี่ไม่ทันนะฮะไม่ใช่หรอกเพราะว่าผมต้องไปตกผมต้องไปทำเหมืองอะวันนี้ผมต้องลงดันว่ะไม่ได้ไม่ได้ตกปลาไม่ได้วันนี้ตกปลาไม่ได้นะครับผมมันไม่อยู่ใน plan ครับ โอเคกูจะเดินรอมึงนี่แหละให้มึงเปิดแล้วกูจะไปโขกหินกับมึงแล้วกูก็จะไปลงดันของกูแล้วนะจังหวะนี้ นะฮะ โอเคฮะกูก็เดินวนซ้ายขวาหน้าหลังไปนะครับผมก็ น่าจะเนี่ยเปิดแล้วแหละนะครับผมอ่ะอีก10 นาทีฮะ เปิดสิเร็ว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 กูจอดหน้าร้านเลยเนี่ยโหมึงมีความกระตือรือร้นในการทำงานหน่อย มาแล้วฮะนี่ไงโอเคดูซิว่าจะได้อะไรโป๊ะนะครับโอ้โหได้หินครับเจริญพร นี่ไงอุ้ยเอาอุ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย โอ้โหอ่านว่าอะไรไม่รู้ฮะโอ้แต่ว่าน่าจะมีค่านะครับผมอ่ะกูรอขายครับไอ้อย่างเงี้ยนะครับ25 บาทค่าเปิดหินเนี่ยมีค่านะครับผมกูไม่บริจาคหรอกพิพิธภัณฑ์นะมึงบ้าเปล่าเอาไปแจกเขาฟรีเนี่ยรอกูมีเยอะก่อนเดี๋ยวกูแจก น่ะแล้วมันเป็นอะไรจะต้องเดินสวนกันด้วยใครเอ่ยสวัสดีเซโลโอ้เพนนี่โอ้นะครับ เราไม่มีโรงเรียนที่นี่นะครับผมฉันพยายามที่จะให้ วินเซนต์ แล้วก็แจ๊สได้อะไรสักอย่างฮะคือมันพยายามจะ ที่เนี่ยมันไม่มีโรงเรียนมันเลยจะแบบว่าสอนเด็กเองเหรอครับวินเซนต์กับแจ๊สนี่รู้สึกจะเป็นเด็กนะครับ ไอ้ที่นี่ก็ยืนหน้าบ้านตัวเองทุกวันนะครับไม่รู้เป็นอะไรเนี่ยบ้าป่ะเนี่ยชีวิตกูนี่ต้องทำอะไรบ้างเนี่ยต้องแบบไปลงเหมืองลงอะไรเนี่ยแล้วกูก็เดินมาผิดตลอดเลยเนี่ยแล้วกูก็เดินมาฝั่งนี้เพื่ออะไร นะฮะผมไปนะฮะเผื่อจะมีอะไรผักกาดดองให้เก็บระหว่างทางเราจะได้แบบว่าเอาไปกินด้วยนะครับ มีทุกวันฮะตรงนี้นะฮะผมเก็บดิแล้วลองกินดิกดยังไงกินอ่ะ กดอ๋อกดคลิกขวานี่เองครับอ๋อคลิกขวาแล้วไม่ต้องจี้ตัวเองก็ได้นะฮะตอนนั้นกูก็กดเปล่าวะทำไมมันไม่ได้อ่ะอะไรวะโอ้แบบชีวิตผมย่ำแย่มากเลยฮะ นะผมโอเคขึ้นลิฟต์ฮะผมเป็นคนขึ้นลิฟต์อะจังหวัดอ้าวไอ้นี่นั่นคือไปชั้น5อ๋อเราเสียความทรงจำอะไรงั้นเหรอผมมึงตอแหลเนาะถึงขนาดว่าลิฟต์นี่มึงแบบจำชั้นมึงไม่ได้อ่ะ นะฮะผมเริ่มแต่ชั้น5ใหม่นะฮะโอเคก็ไม่เป็นไร นะผมนะชีวิตต้องก้าวต่อไปนะครับนี่ไง ได้หินด้วยนะครับ นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงอ้าวเจอพอดีฮะโชคดีไปนะผมเรามาเล่นเก็บชั้นก่อนดีกว่ายังไม่ต้องรีบเลยนะครับไอ้พวกลงแร่อะไรเนี่ยเข้าไปขุดชั้นต้องสูงเอาเนี่ยจะได้ของดีๆนะผมอย่าได้เจอใช่ไหมไอ้ปูเสฉวนเนี่ยไม่เอานะ แล้วเฮียไอ้มันแรงอ่ะอะไรบ้าบอมากนะครับนะแหมบินกันมาตัวเดียวนี่พอว่าแต่มากันทีเดียว3ตัวนี่กูต้องมีปืนอ่ะ <laughs> ถึงจะฆ่ามึงได้อุ้ยเจอแล้ว โอเคนะครับ พยายามวิ่งไอ้ตรงทรายๆน้อยๆนี่ไว้นะครับผมอาจจะเจอแบบจะได้เคลียร์เร็วๆนะครับผมเจอก่อนฆ่าก่อนเฮ้ยอะไรนะ โทปาสป่าวะอันเนี้ยจำไม่ได้ครับผมอ้าวทุบไปดิโทปาสหรือเปล่าอยากรู้ต้องลองโอ้โหทุบหลายทีมากฮะโทปาสจริงๆด้วยนะครับผมแหมนึกว่า Seven Knights นะครับอ้าวงงครับ Seven Knights มันเป็นเกมมือถือไงโทปาสมันเป็นเงินสกุลหนึ่งของในเกมนะครับซึ่งมีค่ามากนะครับผมแต่นี้ก็มีค่าแหละมั้งอุ้ยได้อะไรครับอ๋อได้ copper โหมีแสงวิงวิงนี่กูนึกว่าจะมีค่านะแต่มันก็มีค่านะ มาแล้วนะครับไอ้แมงวีกระจอกนี่แก นี่กูได้ดาบฟันโป้ง โป้งอู้ได้โทปาสจากโอ้โหได้กล่องจากกล่องไม้อะโอ้โห อะไรมันจะดวงดีขนาดนั้นนะ โอเคครับผมได้ copper มาอีกแล้วนะครับ energy ก็เริ่มจะน้อยลงน้อยลงนะฮะ อันนี้ทอสอันนี้เก็บอ้าวเฮ้ยทุบแล้วเก็บได้ด้วยเหรอครับ อุ้ยแต่กูกลัวว่าแบบว่าถ้ามืดนี่ monster โหดๆมันจะมาว่ะอันนี้มันเกี่ยวไหมไม่รู้อะฮะแต่ว่า มีก็ไม่ต้องไปทำร้ายเขานะครับผมเปลืองช่องด้วยนะครับเมื่อกี้เก็บทอสมาปะเนี่ยทอสนะครับเก็บได้นะครับผม อาจจะไว้ลงดันแบบว่าถ้าด่านสูงๆแล้วถ้ามันไม่มีทอสเนี่ยมอนโหดๆอาจจะออกมาหรือเปล่าเป็นไปได้นะครับใช่ผมคิดอย่างนั้นนะ อาจจะเป็นไปอย่างนั้นนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนี่ไงถ้าไอเฮียเนี่ยไอตัวที่มันโดดได้เนี่ยต้องรอให้มันจนมุมครับมันถึงจะโดดไม่ได้นะครับผม ตีไปฮะเดี๋ยวดูเวลาด้วยฮะบ่ายหนึ่งแล้วโอเคชั้น9ชั้น10แล้วครับโอเค ตัวเราก็จะจำได้แล้วนะครับว่ากูจะมาชั้น10แล้วนะครั้งต่อไปอ้าวเจอแครอทอีกแล้วฮะโอเคเอาไงต่อวะเนี่ยอุ้ยไอเฮียนี่อีกแล้วมึงมานี่สิมานี่สิมานี่มานี่มานี่มึงทำประเด็นไว้มันตีเราได้ป่าวะกูเห็นมันก็โผล่มาอุ้ยได้ cherry bomb อีกแล้วฮะ อยากจะลองไปโยนใส่ต้นไม้ดูจังเลยว่ามันจะระเบิดได้หรือเปล่านะครับ ขึ้นชื่อว่า bomb อะครับมันก็ต้องระเบิดได้ถูกไหมเอาไอ้เหี้ยมึงเอาอีกแกมึงเอางี้กูอีกแล้วเหรอมึงเอางี้เหรอมึงเอางี้เหรอมึงเอางี้เหรอมึงมาแอกอะไรฮะมาแอกอะไรเอาไปฟันหญ้าเขาอีกมึงโดดทำไมอ่ะโดดทำไมมึงอ่ะโดดทำไมฮะไม่เข้าใจยินดีคืนเงินตลกไหมไม่ตลกนะครับ นี่ไงฟันตู้ไปไม่ใช่ตู้ครับถังนะตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองนะครับผมซึ่งบอกเลยว่า กำลังดีนะครับเวลาดีมากมึงอีกแล้วเหรอมึงอีกแล้วเหรอมึงอีกแล้วเหรออุ้ยอุ้ยโอ้มันตีเราได้ครับถ้า มันยืนแบบว่าเราไปยืนไอ้อย่างนั้นอ่ะอุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ไงเราก็ต้องแบบถอยมาอุ้ยเรียบร้อยครับได้มาเป็นไอหินนี่อีกแล้วนะครับ อุ้ยมาอีกแล้วเหรอมึงมาอีกแล้ว <laughs> มึงมาอีกแล้ว อย่ามายุ่งกับกู อุ้ยอุ้ยบินเร็วว่ะขี้โกงอ่ะ โอ้พระเจ้าโอ้มึงคือแล้วคือมึงตีแรงมากเลยเนี่ยโอ้กูจิ้มรอเลยนะมึงมาดิมึงมาเออเนี่ยนี่ไงเนี่ยมันเป็น position เรียบร้อยมึงตายแล้วไอ้กากไอ้กากโถ่เอ้ยมาตัวเดียวเนี่ยมันต้องอย่างนี้ แม่ไอ้ห่ามึงตอนนั้นมึงแบบว่าเล่นพวกมากอ่ะเออแบบมึงกะไม่ให้กูรอดแล้วอ่ะไอ้เหี้ยมากัน3ตัว4ตัวเพื่อนเป็นพยานให้กูด้วยนะเออนะผมจะเอาไปขึ้นไปแจ้งความซะหน่อยเนี่ยเออเอาไปสู้กันในชั้นศาลละกัน <laughs> โอเคครับมาสลามโดดได้ดึงๆมานี่กูตีชนกำแพงเลยนี่กูแบบจิตสัมผัสกูรู้ว่ามึงอยู่ไหนเรียบร้อยครับได้ sap มาอ้าวได้สถานะแถมมาด้วยนะผมโอเคได้ควอตแล้วฮะ ตอนนี้ก็5 โมงแล้วฮะโอเค สักประมาณเอ้ย4 โมงอยู่เลยนะผมสักประมาณทุ่มหนึ่งค่อยกลับแล้วกัน นะผมตอนนี้ก็ชั้น12ฮะไปสักชั้น15ก็น่าจะพอแล้วล่ะมั้ง เนี่ยผมเดี๋ยวผมกินไอ้นี่ก่อน โอเคแดกไปงับ อร่อยมากเลยโอ้โหขึ้นแค่นี้อย่าขึ้นดีกว่าเนาะ <laughs> ขึ้นนิดเดียวเอง เนี่ยผมไอเด็กเคี้ยนะมันจะมาเปล่าวะมึงมาดิมึงมาดิมึงมานี่ มานี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้ฟันยาด้วยนี่หว่า โอ้โหรอดจนมุมฮะมันจะได้ทำอะไรเราไม่ได้มันจะได้โดดไม่ได้ฮะโอเคไม่ต้องโดดไม่ต้องโดดไม่ต้องตาแดงด้วยเออไม่ต้องเก๋าฮะ โอเคชั้น13แล้วครับ กูกลัวว่ามันจะมีไอ้เหี้ยนั่นมาอีกนะผมเนี่ยลองปักทอสไปดิได้ไหม แปะ เนี่ยชั้นนี้นี่หว่าที่กูตายอ่ะโอ้ยไม่เอาอ่ะไอ้เหี้ยกูกลัวไม่เอาดีกว่ากลับบ้านดีไหมเนี่ย โอ้โหเหี้ยถ้ากูไปนี่กูก็ไปชั้น1เลยอ่ะโอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอากูไปกูกลัว โอ้โหของเต็มตัวครับกลัวตายมากจังหวะนี้เออเดี๋ยวเราก็ไปชั้น10ได้เห็นป่ะเออเนี่ยแหละเขาเรียกว่า step ครับเพื่อนๆเออเนี่ยมาปั๊บเจอ copper เลยนี่ครับผม5 โมงแล้ว สักประมาณ6 โมงไปแล้วกันอ้าวมาอีกแล้วมึงอีกแล้วเหรอมึงอีกแล้วคือมึงเนี่ยกูไม่กลัวแล้วไงคือกูไม่เคยกลัวเลยสลามอะไรเนี่ยนะกูไปกลัวไอ้แมลงนั่นนะฮะโอ้โหแม่งโคตรโหดอ่ะ ไอสัตว์เอ้ยแล้วมาตัวเดียวเนี่ยมันยังพอได้ไงมากันแบบว่าโหลุมกันมากเลยแล้วกูพูดกี่รอบแล้วเนี่ยไอ้พวกลงลุมเนี่ยฮะซึ่งจังหวะนี้6 โมงแล้วนะครับผมเป็นคนรักษาจัดจะครับกลับบ้านดีกว่านะครับผมเออกลัวตายด้วยแหละไม่ใช่อะไรหรอกฮะ โอเคฮะวันนี้ใช้ชีวิตคุ้มค่ามากฮะเราจะเป็นสายลงดันนี่แหละนะครับผมนะเออเห็นเขาบอกเล่นได้หลายสายนะครับสายฟ้าฟาดนะฮะเออ <laughs> ไม่เกี่ยวนะครับผมเล่นมุกอะไรของกูเนี่ยอ้าว กูกำลังจะไปใช้บริการเลยนะมึงมาอย่างนี้หมายความว่าไงวะศาสตร์โถแย่จังนะครับ อ้าวเจอแล้วฮะอ้าว มาดูหลุมศพใครเนี่ยฮะบรรพบุรุษหรือเปล่านี่อาบิงเกลแน่นอนครับผมไอ้ขอโทษนะที่ฉันพูด บางอย่างที่ไม่ดี อ๋อฉันนอนไม่พอเมื่อคืนแหละครับมึงพูดอะไรกับกูไม่ดีวะกูให้อะไรมึงดีกูให้ cherry bomb ดีไหมเนี่ยไม่ต้องนะครับให้อะไรอ่ะ ในตัวกูมีอะไรที่มันมีค่ามึงวะเนี่ยควอตเหรอแร่ อะไรที่มันมีค่ามั้งวะ เอาควอตไหม ควอตนี่มันก็เป็นแร่นะครับโอ้ยกูกลัวให้แล้วมันไม่เอาอ่ะไปซื้อของมาให้ดีกว่าครับ ซื้ออะไรเดียเบียร์ดีไหมเนี่ยกำลังเศร้าเลยเนี่ยกำลังจะขอโทษแล้วใช่ไหมแบบชนแก้วอะไรอย่างงี้ นะฮะโอ้โหเป็นไปได้นะครับผมมามึงอยู่ตรงนั้นก่อนนะเดี๋ยวกูซื้ออะไรมาให้ โอเค ไปดูซิว่าวันนี้กูมีตังค์วันนี้กูมีตังค์นี่นะครับผมโอ้โหเบียร์400เลยครับนี่ไงกูเลี้ยงสาวด้วยเบียร์เลยครับมา เราจะมาแบบว่าสวิงกิ๊กิ้วกันนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ นะครับผมblacksmith ก็มาฮะนั่นไงกูว่าแล้วอ้าวยังอยู่นี่ฮะโอเค เอาของมาให้ครับมาผมเอาของมาให้นะจ๊ะจะได้ไม่ต้องเครียดนะครับ โชเดะนะครับผมเฮ้ คุณรู้ได้ไงว่าฉันหิวอ่ะอ๋อมันจะต้องอร่อยแน่ๆเลยเอาละฮะ <laughs> จากวัดเด็ดฮะโอ้ชอบด้วยเจ้าตัวนะครับผมแหมเป็นคนอย่างนี้นี่เองนะครับแหมกูชอบคนอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยนะครับผมแหมนะครับแต่ว่ากูก็เป็นคนซื้อให้เขานี่แหละนะครับ โอเคก็ถือว่าดีแหละฮะ ไปกลับบ้านนะครับผมตอนนี้ก็ สองทุ่มครึ่ง แล้วนะครับ โอเคก็ถือว่าภารกิจหัวใจวันนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีฮะสมเหตุสมผลมากนะครับซื้อสลัดอะไรให้แบบเด็กน้อยมันไม่ได้ มันต้องอย่างนี้สมัยนี้แล้วนะครับผมอย่าไปกลัว โอเคครับขายไปให้หมดเลยแร่ลงแร่อะไรนะขายหมดหินขายไหมหินยังไม่ต้องขายดีกว่าเพราะว่ามันเอาไปทำอะไรอย่างอื่นได้นะครับ โอ้โหแล้วคือกูจะเอาของขายเนี่ยอุ้ย cherry bomb เก็บไว้ฮะอันนี้ก็ขายไปให้หมด ครับผมอุ้ยแครอทยังไม่ต้องขายดีกว่าไฟเบอร์ขายไปไอ้ที่นี่ขายไปไอ้เฮียนี่ขายไอ้นี่ก็ขายนะครับโอเคนอกนั้นเป็นอาหารนะฮะอาจจะเก็บไว้ได้ นะครับผมอุ้ยอ้าวหมาอยู่ในบ้านซะงั้นนะครับผมเป็นอะไร นะฮะลักกี้โอเคเราเก็บหินไปนะครับผมแล้วก็อุ้ย แล้วก็เอามาไว้ช่องแรกๆมันจะได้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาทำฟาร์มกันต่อฮะโอเคครับนอนได้แล้ววันนี้ นอน นอนนอนแน่นะครับผมดูซิวันนี้ได้ตังค์เท่าไหร่ฮะ โอ้ทำเหมืองได้300กว่าบาทฮะ โอเคครับผมประมาณนั้นโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ละกันก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ครับผมอย่าลืมกดด้วยละกันนะเป็นกำลังใจให้ผมในการกดไลค์นะผมแล้วก็มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านใต้เลยครับสำหรับวันนี้ไปแล้วผมสวัสดีครับ